ซึ่งฟังก์ชัน TILT SENSOR นะคะ จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดความเอียงหรือค่าชดเชยของตัวกล้องนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะก่อนการใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้ทำการปรับตั้งระดับลูกน้ำฟองกลมและลูกน้ำฟองยาว และให้ทำการเปิด TILT SENSOR ไว้ตลอดการใช้งานเพื่อกันค่าผิดเพี้ยนและไม่ทำงานนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ อีฟจาก พีนัมเบอร์วัน นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ อีฟก็จะมาแนะนำฟังก์ชันหนึ่งค่ะ ที่สำคัญอย่างมากต่อการใช้งานกล้อง Total Station นะคะ นั่นก็คือ TILT SENSOR นั่นเองค่ะ โดยตัวกล้องที่จะสาธิตกันวันนี้นะคะ จะเป็นตัวกล้อง GOWIN ค่ะ รุ่น TKS สองศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้นะคะ ค่ะและสำหรับฟังก์ชัน TILT SENSOR นะคะ ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่ามันคืออะไรและทำไมถึงสำคัญอย่างมากต่อการใช้งาน ซึ่งฟังก์ชัน TILT SENSOR นะคะ จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดความเอียงหรือค่าชดเชยของตัวกล้องนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวที่สำคัญต่อ TILT SENSOR เลยนะคะ ก็จะเป็นระดับลูกน้ำฟองกลมและระดับลูกน้ำฟองยาวนะคะ ที่ก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ ควรปรับตั้งให้อยู่ตรงกลางก่อนทุกครั้งการใช้งานค่ะแต่วันนี้นะคะเราจะทำการทดลองไม่ปรับตั้งระดับลูกน้ำกันดูค่ะว่าจะทำการใช้งานได้หรือไม่นะคะ เมื่อเราไม่ได้ทำการตั้งค่าหรือปรับตั้งลูกน้ำใด ๆนะคะ เมื่อเปิดกล้องเข้ามาค่ะ ตัวกล้องเขาก็จะขึ้นคำว่า tilt over แบบนี้ แสดงว่าเราทำการใช้งานตัวกล้องไม่ได้นะคะ และถ้าหากเราทำการปรับตั้งระดับลูกน้ำฟองกลมและระดับลูกน้ำฟองยาวให้อยู่จุดศูนย์กลางเรียบร้อยแล้วนะคะตัวกล้องค่ะเขาก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ และเดี๋ยวเรามาลองดูฟังก์ชัน TILT SENSOR นะคะว่ามันมีความสำคัญต่อการใช้งานยังไงนะคะ อันดับแรกค่ะให้ไปที่ เอฟ สี่ เพื่อทำการเปลี่ยนหน้าหน้าหลักไปหน้าที่สองนะคะ และฟังก์ชัน TILT SENSOR ค่ะเขาก็อยู่ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Tilt ค่ะ กด เอฟ หนึ่ง เข้าไปค่ะ และในหน้า TILT SENSOR นะคะเขาก็จะมีให้เลือกค่ะว่าเราจะทำการเปิดใช้งานหรือปิดการใช้งานนะคะเดี๋ยวเราจะลองทำการเปิดการใช้งานดูนะคะ ให้กดที่ เอฟ หนึ่ง on ค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะทำการลองวัดระยะกันดูนะคะ ให้กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ และเราจะทำการวัดระยะดูนะคะ เราจะวัดระยะกันที่ปุ่มนี้ค่ะ เมื่อวัดระยะออกมานะคะ ค่าที่ได้หรือค่า เอช ดี ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีความแม่นยำเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากเราทำการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูความต่างค่ะ ถ้าหากเราทำการปิดตัว TILT SENSOR นะคะ เดี๋ยวเราไปที่หน้า TILT SENSOR เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้กด เอ เอ็น จี เพื่อออกนะคะ จากนั้นค่ะให้ไปที่ เอฟ สี่ เพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ และไปที่ เอฟ หนึ่ง Tilt ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำการปิดการใช้งานดูนะคะ ให้ไปที่ เอฟ สาม Off ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองวัดระยะกันดูนะคะ ว่าทำไมมันถึงต่างกันนะคะ เราจะวัดระยะกันที่ปุ่มนี้ค่ะ เมื่อเราได้ทำการปิดตัว tilt sensor นะคะ ค่าที่ได้ออกมาค่ะเขาก็จะมีความคลาดเคลื่อนหรือผิดเพี้ยนนะคะ เนื่องจากเราไม่ได้ทำการเปิดค่าตัวชดเชยของกล้อง หรือทำการเปิด tilt sensor นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะก่อนการใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้ทำการปรับตั้งระดับลูกน้ำฟองกลม และลูกน้ำฟองยาวให้อยู่จุดศูนย์กลาง และให้ทำการเปิด tilt sensor ไว้ตลอดการใช้งานเพื่อกันค่าผิดเพี้ยนและไม่ทำงานนั่นเองค่ะค่ะ และถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องตัวที่สาธิตไปเมื่อสักครู่นี้ หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นและอุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะหรือถ้าหากท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกเข้ามาก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมและสั่งซื้อกันได้ที่เพจและเว็บไซต์ของ พีนัมเบอร์วัน หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามและพูดคุยกันก่อนได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะและสำหรับวันนี้ค่ะอีฟก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ